ครับสวัสดีครับ พบกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบ นาทีนะครับ เสียงมาแล้วใช่ไหมครับ เมื่อสักครู่ผมใช้ระบบ ดี แท็ก อันนี้ต้องเปลี่ยนมาใช้ระบบ เอ เอส นะฮะ เนื่องจากจุดเนี้ย น่าจะระบบ ดี แท็ก ไม่มีสัญญาณนะครับ คงจะต้องเปลี่ยนย้าย ค่ายแล้วครับนะฮะ คงไม่ได้ว่ารังเกียจปกติก็อยากจะใช้ บางจุดก็ เอ เอส ไม่มีสัญญาณ บางจุด ดี แท็ก มีสัญญาณ บางจุด True มีสัญญาณอย่างนี้นะครับ ปัญหามันมาเกิดกับผมไง ไอ้อันนั้นมัน เป็นเครื่องที่ต้องใช้ไลฟ์สดเลยนะครับ ก็ ก่อนอื่นก็จะแจ้งข่าวไปถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ที่ศูนย์อพยพทุกแห่งนะครับ ณ เวลาเนี้ยไทยกับกัมพูชาเนี่ยเจรจาหยุดยิงกันนะครับ หยุดยิงกันอย่างน้อยเนี่ยผมคาดว่า ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ย เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ยไทยกับกัมพูชาจะไม่มีกับยังไม่มีการยิงกันนะครับ ท่านก็เก็บข้าวเก็บของจากศูนย์อพยพกลับมาที่บ้านได้นะครับกลับมาที่บ้านได้โดย โดย เขาเรียกว่าได้กลับมาเยี่ยมบ้านแหละนะครับกลับมาเยี่ยมบ้านนะครับกลับมาเยี่ยมบ้านมาดูบ้านทำความสะอาดบ้านนะครับ หลังจากที่จากบ้านไปซะ เดือนครึ่งเดือนกว่าเลยครึ่งเดือนกว่าเลยนะครับเตรียมตัวเลยครับอพยพกลับมาที่บ้านได้นะครับ แต่ถามว่า มันจะเกิดขึ้นอีกไหม ผมมองว่า คนมันใจมันยังไม่ดีกันเนี่ยนะครับใจมันยังไม่ดีกันเนี่ยเดี๋ยวเขมรมันก็ก่อเรื่องอีกแหละครับ เดี๋ยวก็เขมรก็ก่อเรื่องอีกนะครับแต่ว่าในช่วงเจ็ดสิบสองชั่วโมงหรือช่วงสามวันเนี่ย ผมคิดว่า มันคงยังไม่กล้านะครับคงยังไม่กล้าสาเหตุที่ไม่กล้าผมวิเคราะห์ว่าอย่างนี้นะครับการปะทะกันของทหารบก นะครับไม่ว่าตลอดแนวชายแดนเนี่ย เขมรมันไม่ได้กลัวเรานะครับ เขาไม่ได้กลัวเรานะครับ เขาถือว่ามึงยิงมากูยิงไปนะครับ มึงตายกูตาย แต่ที่มันกลัวเนี่ยเนื่องจากเครื่องบิน เอฟ สิบหก Gripen ของเราเนี่ยทิ้งระเบิดลุกเข้าไปในแดนเขมรเรื่อยๆจนเข้าไป เสียมเรียบพระตะพองศรีโสพลแล้วที่เกาะกงแล้วนะครับ มันใกล้จะถึงพนมเปญแล้วใกล้จะถึงบ้านไอ้ฮุนเซนแล้วนะครับ ขืนมันไม่ยอมหยุดเนี่ย เราจะไปบอม ลุกเข้าไปเรื่อยๆนะครับลุกเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้ามันประกาศภาวะสงครามเนี่ย ไทยก็จะต้องถึงกับยึดประเทศเขมรเลยนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันยึดโดยอาศัยแนวพรมแดนเราตีโต้ไปสกัดแหล่งซ่องสุมอาวุธมันอะไรมัน มันก็ยังมีคนเหลือรอดเพราะเราโจมตีเฉพาะเป้าหมายทหารไง มันก็เอาอาวุธ ให้ทหารบุกมายิงเรา มันก็สูญเสียทั้งสองฝ่ายเราจะเหนือกว่าเขาก็ตรงมีกองทัพอากาศเท่านั้นเองครับ มีกองทัพอากาศ และเป็นการเจรจาที่ผมมองว่า เขมรเนี่ย ไทยยื่นเงื่อนไขแล้วครับว่าคุณต้องทำอย่างนี้มึงไม่ต้องมาต่อรองมาก ไอ้ส้นตีนมึงไม่ต้องมาต่อรองมาก หนึ่งต้องหยุดยิงทั้งสองฝ่ายหยุดยิง ไม่เสริมกำลังเข้ามา ไม่ล้ำแดนกันและมึงต้องเก็บกู้วัตถุระเบิด และเอา ประจักษ์พยานของนานาชาติมาโดยมีไทยเข้าไปร่วมด้วยตรวจสอบด้วยเก็บกู้วัตถุระเบิด นะครับและถึงจะเริ่มคุยกันในขั้นตอนต่อไปตามที่ไปให้คำมั่นสัญญากันเข้าไว้ มันไม่ไหวจริงๆครับคบกับเขมรนะครับ ส่วนเรื่องการเปิดด่านเนี่ยผมว่า เราไม่อยากเปิดแล้วครับประชาชนคนไทยก็ไม่อยากจะคบแล้วครับไม่อยากคบกับเขมรแล้วครับ แต่ว่าการทำสงครามเนี่ยมันก็ ในเป็นหลักสากลทั่วโลกเลยครับหลังจากการทำสงครามกันก็จะต้องมีการเจรจาหยุดยิง นะครับ แต่ผมคิดว่าหลังเจ็ดสิบสองชั่วโมงเดี๋ยวแม่งก็ยิงกันใหม่อีก นะฮะเดี๋ยวก็ยิงกันใหม่อีกแล้วครับ ต่างคนต่างยังไม่วางอาวุธต่างคนต่างยังไม่ยอมแพ้นะครับ ก็ผมว่า ใครที่อยู่แนวชายแดนนะครับก็ กลับไปก็ไปดูบ้านดูช่องนะครับที่มันยังไม่พัง นะฮะแล้วก็ใครเลี้ยงหมูเลี้ยงแมว ต้องปรับวิถีชีวิตนะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าสงครามมันจะเกิดต่อไปไหมกับเขมรเนี่ยไม่รู้ถ้าไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตยังมีอำนาจอยู่ แล้วมันยังมีความโกรธแค้นประเทศไทยอยู่นะ นะครับมันไม่สมหวังเลย ผมว่ามันคงต้องเกิดอีกแหละนะครับ แล้วผมยังไม่รู้ว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะจะมีได้หรือเปล่านะ ถ้าใกล้ๆตอนใกล้ๆจะเลือกตั้งแล้วแม่มีการปะทะกันอีกอะไรอีกอย่างเงี้ยนะครับ มันเดือดร้อนไปหลายจังหวัดนะสี่ห้าจังหวัดนะ อาจจะต้องเลื่อนการเลือกตั้งไปด้วยซ้ำไปนะครับ เราไม่ได้อยากหยุดยิงแล้วครับ รัฐบาลไทยกับทหารไทยไม่ได้อยากหยุดยิงแล้วครับแต่มันมีประเทศที่สามมหาอำนาจ นะครับอเมริกาเนี่ยนะครับ พูดง่ายๆก็มาบีบให้เราเจรจานะครับว่าหยุดยิงกันเถอะนะครับ ให้หยุดยิงกันเถอะ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ ถ้าเป็นผมผมตัดสินใจฟาดไอ้ฮุนเซนไปแล้วครับ ฟาดฮุนเซนฮุนมาเน็ตไปแล้วนะครับก่อนจะเจรจากันนะครับ แต่ก็เข้าใจครับทหารเขามีแผนยุทธการมีขั้นตอนการดำเนินการเขาอยู่นะครับ ท่านไม่ต้องกลัวครับเราที่เราตียึดคืนมาได้นี่เราไม่ถอนกำลังแล้วครับใครอยู่ตรงไหนก็ตรึงแนวกันอยู่ตรงนั้นนะ ใครอยู่ตรงไหนก็ตรึงแนวกันอยู่ตรงนั้นนะครับสงสารพี่น้องทหาร ตำรวจที่อยู่ อยู่แนวชายแดน นะครับ ยังเหนื่อยกัน ก็จะมาแจ้งข่าวครับไลฟ์ช่วงบ่ายไม่มีอะไรนะครับจะมาแจ้งข่าวพี่น้องประชาชนที่อยู่ศูนย์อพยพนะครับก็เตรียมเก็บข้าวเก็บของนะครับ เดินทางกลับเข้าสู่บ้านเรือนได้นะครับ รีบไปทำความสะอาดซะปัดกวาดเช็ดถูบ้านนะครับ ดูนะครับซักเสื้อซักผ้า ซักเสื้อซักผ้าซักผ้าห่มหมอนมุ้งนะครับ อย่างน้อยปลอดภัยเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วครับ นะครับอย่างน้อยก็ปลอดภัยไปเจ็ดสิบสองชั่วโมงสามวันนะครับ นับตั้งแต่เที่ยงวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบถึงวันที่สามสิบฮะ ผมประเมินสถานการณ์เอานะครับว่าเขมรไม่กล้าครับเขมรไม่กล้านะครับแต่มันไม่แน่นอนครับเขมรเนี่ย ผู้บังคับบัญชามันรัฐมนตรีกลาโหมรองนายกมันมาเจรจาหยุดยิงกับเราเนี่ยไอ้ทหารพื้นราบเนี่ย มันอาจจะยิงต่อก็ได้ โดยมันบอกว่าคำสั่งยังเดินทางมาไม่ถึง นะฮะ ไว้ใจอะไรไม่ค่อยได้จริงๆนะครับ ไอ้ใครที่ต้องเสียขอแสดงความเสียใจบ้านที่ใครที่พังไปอะไรไปนะ เดี๋ยวทางการไทยรัฐบาลไทยก็จะรีบเยียวยานะผมว่าทางรัฐบาลของท่านนายกอนุทินเนี่ย เขาจะคิดเร็วทำเร็วอยู่แล้วนะครับเงินเยียวยาอะไรก็รีบไปทำรีบไปสร้างไปซ่อมนะครับ ทหาร เขาก็ช่วยนะครับทหารตำรวจตระเวนชายแดนนะครับหรือว่าอาสาอะไรก็ มันพังกี่หลังไปก็รีบไปซ่อมไปสร้างให้เขานะครับ รัฐบาลออกทุนให้นะฮะ แก้ไขให้มันเร็วอย่างนั้นนะครับ ทหารเราเนี่ยนะครับ คือตอนนี้ต้องยอมรับ ข้อเท็จจริงว่ากับระเบิดที่ทหารเขมรมันฝังเขาไว้เนี่ยยังเยอะแยะไปหมดนะครับ ยิ่งในช่วงปะทะเนี่ยมันฝังเนื่องจากกำลังในพื้นราบเนี่ยเขาสู้เราไม่ได้ เขาก็กลัวเราลุกเข้าไปในดินแดนเขาเขาก็ฝังกับระเบิดเขาไว้เต็มหมด ถ้าฝังในประเทศเขมรเราก็ไม่ว่าอะไรแต่มันฝังในพื้นที่ประเทศไทยเนี่ยเราก็เดินลาดตระเวนในพื้นที่ประเทศไทย เราก็ ไปเหยียบกับระเบิด อันนี้ไงมันถึงให้เกิดยิงกันขึ้นนี่ไงครับ นะครับ สงครามครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ย พอเราไปเหยียบกับระเบิดเนี่ยครับขาขาดนี่แหละครับมันถึงได้เกิดเหตุการณ์ขึ้น นะครับ ต้องดูครับว่าเขมรมันจะทำไงผมว่ามันทำอุ้ยอ้ายครับมันไม่เต็มใจที่จะเก็บกู้วัตถุระเบิดแล้วครับเขมรเนี่ยนะครับ ถ้าจะใช้การเก็บกู้มันก็เก็บแบบอืดๆอาดๆใช้เวลาอีกเป็นปีนะครับ เดี๋ยวก็เกิดกระทบกระทั่งเดี๋ยวก็ยิงกันอีกนะครับ
มันเป็นกระดาษที่แบบอยู่รอบๆแก้ว
มันปวดหัวกับเขมรจริงๆนะครับเราไม่เห็นมีปัญหากับพม่าไม่มีปัญหากับมาเลเซียไม่มีปัญหากับลาวเลย มีปัญหาอยู่ประเทศเดียวเนี่ยไอ้ไอ้ฮุนเซนเนี่ยนะครับ มีปัญหากับไอ้ฮุนเซนเนี่ย
ของแมวที่บอก เพราะของของ ตลาดแก้ว
เดี๋ยวไลฟ์ไม่นานครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาไลฟ์ ไลฟ์ไม่นานจะมาแจ้งผลการเจรจานี่แหละครับว่าเขาเจรจาหยุดยิงกันแล้วนะพี่น้องประชาชนก็กลับเข้าสู่บ้านเรือนนะครับ แต่ถ้าผมแนะนำนะก็คือ อย่าเพิ่งเอาข้าวเอาของออกนะครับเอามาซักเซิกแล้วเก็บใส่เตรียมพร้อมที่จะเดินทางอีกเที่ยวหนึ่งนะครับ เตรียมพร้อมที่จะเดินทางอีกเที่ยวหนึ่งไว้ใจไม่ได้ครับโอ้โหเขมรนี่แม่น ไว้ใจได้เช้านะสายมันก็เปลี่ยนแล้วครับนะครับ สายมันก็เปลี่ยนแล้วครับ ก็ถือว่าพักรบชั่วคราว ผมใช้คำว่าพักรบชั่วคราวดีกว่านะ ไว้วางใจไม่ได้แล้วครับต้องเตรียมพร้อมที่จะอพยพอีกแล้วครับ นะครับแต่อย่างน้อยก็มาหายใจหายคอกันก่อนนะครับเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับ ถ้ามันเอาอีกนะเจรจาหยุดยิงแล้วมันยังเสือกยิงมาอีกนะ ผมว่ากองทัพไทยมันต้องตัดสินใจไปบอมพนมเปญแล้วครับ มันต้องเอาอย่างนั้นแล้วครับ นะครับ มันต้องเอาอย่างนั้นแล้วครับ มันจัดการฮุนเซนจริงๆครับ ไม่งั้นมันไม่จบจริงๆฮะ อันนี้ถือว่าเรายังมีศักดิ์ศรีนะเราไม่ให้ประเทศที่สามมาไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาหรือมาเลเซียมายุ่งนะครับ เราบอกว่าถ้ามึงอยากจะจบมึงก็มาคุยกับกูตัวต่อตัว นะครับและคุยเที่ยวนี้เราไม่ได้เลี้ยงข้าวเลี้ยงปลาไม่ได้ แสดงความเอื้ออาทรเลยนะถ้าอยากจะคุยก็คุยเราก็ยื่นไปเลยว่าคุณต้องปฏิบัติตามนี้นะครับคุยกัน ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงจบ นะครับ เราก็หงุดหงิดเหมือนกันนะนะครับเราก็หงุดหงิดนะครับ ก็รอฟังผลกันครับ เรารอฟังผลกันครับ ว่ามึงจะจบจริงหรือเปล่าถ้าไม่จบจริงเที่ยวนี้ก็ต้องอัดกันหนักอีกแล้วครับนะครับอัดกันหนักอีกนะครับ ทุกคนอยากให้จบครับพี่น้องประชาชนแม้แต่ทหารตำรวจ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่าน กองทัพนะครับโดยเฉพาะกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศและ ตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ พี่น้องอาสาทสพชอพปล ทหารพราน รวมทั้ง จิตอาสาที่ลงไปช่วยกันทุกคนนะครับเราร่วมมือกันแข็งขันนะครับเราไม่ทะเลาะกันนะครับ เราไม่ทะเลาะกันเราช่วยกันนะครับไม่มีด่ากันนะครับ ถือว่าเรารวมจิตใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับที่ท่านทำเต็มที่นะครับแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง กับพี่น้องทหารตำรวจที่ต้องสูญเสียชีวิตไป ได้รับบาดเจ็บพิกลพิการไปเป็นร้อยนะครับเป็นร้อยนะครับ ตำรวจก็สี่ สี่สิบกว่านายนะครับตำรวจสี่สิบกว่านายทหารก็เกือบสองร้อยนายนะครับ มันสูญเสียพวกเราไม่อยากให้มีการสูญเสียครับแต่การรบกันการสาดน้ำเข้าหากันมันก็ ธรรมดามันก็ต้องมีบาดเจ็บล้มตายทั้งสองฝ่ายแต่เขาสูญเสียมากกว่าเราเยอะนะครับ มากกว่าเราเยอะใช้คำว่ามากกว่าเราเยอะครับ ท่านไม่ต้องไปดูข่าวแล้วครับปวดหัวครับผมมาสรุปให้อย่างเงี้ยนะครับมาสรุปให้อย่างเงี้ยนะครับมาสรุปให้ นะครับเอาภาพรวม สรุปให้พี่น้องประชาชนว่าเก็บของได้แล้ว กลับมาอยู่บ้านได้แล้วนะครับ แล้วถ้าสถานการณ์ไม่ดีหรือมันมีทีท่าไม่ดีอะไรก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มันยอมคุยกับเราเพราะเราทิ้งระเบิดลุกเข้าไปเรื่อยๆงั้นลึกเข้าไปจากเขตแนวชายแดนเป็นร้อยกิโลแล้วนะมันใกล้จะถึงพนมเปญแล้วนะครับ มันใกล้จะถึงพนมเปญแล้วนะครับ ครับวันนี้ พบกันสั้นๆอย่างนี้นะครับพรุ่งนี้ค่อยพบกันอีกครั้งนะครับ นะครับถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงผมก็จะมาไลฟ์สดให้ทราบนะครับวันนี้ขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนะครับบารมีของพระสยามเทวาธิราชบารมีของพระแก้วมรกต บารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านเนี่ยพบแต่ความสุขกายสุขใจสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับสวัสดีครับ